สำหรับโปรแกรมบ่ายวันนี้ของผมนะครับก็คือไปดูนะครับเขตรักษาพันธุ์นกนะครับ ชื่อว่า caroni นะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ห้องนอนผมเรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมอยู่ที่ระเบียงนะครับจะบอกว่าระเบียงชิลมากระเบียงกว้างมากนะครับเนี่ยแล้วก็ผมกำลังชมเรือที่กำลังแล่นเข้าสู่ท่านะครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับประเทศ Trinidad and Tobago นะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็มาที่นี่แล้วหนึ่งรอบอันนี้ก็เหมือนเป็นภาคสองนะฮะรอบที่แล้วมาโดยเครื่องบินนะครับรอบนี้เนี่ยมาทางเรือนะครับนะฮะมาโดยครูซนะครับเกาะที่เรากำลังจะแล่นเข้าไปนะครับคือเกาะทรินิแดดนะครับมันจะมีเกาะทรินิแดดหนึ่งเกาะเกาะเรเบโคอีกหนึ่งเกาะนะครับที่เป็นเกาะใหญ่ที่เหลือมีอีกยี่สิบเอ็ดเกาะที่เป็นเกาะเล็กๆนะครับ นี่ครับ หาชมความสวยงามนะครับกำลังจะแล่นเข้าแล้วครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับนี่ฮะวันนี้จะเข้าท่าช้าหน่อยนะครับไปชมวิวกันครับ นี่นะครับจากเมื่อหลายวันก่อนที่ผมได้มาล่องเรือนะฮะผมก็ถามเขาเออทำไมน้ำประเทศเขามันเป็นน้ำทะเลสีออกดำๆนะฮะ จากเดิมที่เราแล่นเรือมาก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเป็น น้ำที่สีออกฟ้าๆนะครับ คำตอบของเขาก็คือว่ามันได้รับอิทธิพลจาก แม่น้ำอเมซอนนะครับที่มันพัดเข้ามานะฮะก็เลยทำให้ น้ำทะเลในแถบนี้นะครับกลายเป็นสีดำๆแล้วก็ค่อนข้างจะขุ่นนะครับดำน้ำก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะ ตอนนี้เรือก็กำลังจะเทียบท่าแล้วนะครับ นะครับเรามาที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับเพราะครูซเนี่ยจะต้องอาศัย น้ำลึกพอสมควรนะฮะเพราะว่า เรือสูงนะครับต้องใช้ล่องน้ำลึกนะฮะ แต่ท่าเรือที่ผมไปเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยจะเป็นท่าเรือปกติเป็นพวก อ่าเรือยอชนะครับคาทามารานนะครับจะเป็นอีกท่าหนึ่งอันนี้เป็นท่าเรือน้ำลึกขนส่งสินค้านะครับหรือครูซใหญ่ๆ สามารถจะเข้าที่ท่านี้ได้นะฮะ นี่นะครับตอนนี้เรือก็กำลังชะลอตัวนะครับ เพื่อที่จะจอดนะครับเรือลำใหญ่ขนาดนี้มันก็จะจอดยากหน่อยนะฮะ เนี่ยเขาเปิดเพลงต้อนรับเราแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเวลาเมืองท่องเที่ยวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะเขาจะเปิดเพลงต้อนรับเรานะฮะเนี่ยครับ Welcome to Port of Spain นะฮะ เปิดเพลงทันทีเลยนะครับ ท่าใหญ่ๆนะครับ ประเทศที่มีท่าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ที่มี cruise เข้าเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนเขารู้กันว่าเตรียมสินค้าให้ดีนะครับ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะลงแล้วนะครับ นี่ฮะเตรียมเปิดประตูแล้วครับ ถ้าเราอยากลงคนแรกเราก็ลงไปรอชั้นหนึ่งเลยนะครับ ออกถึง Port of Spain คนแรกนะฮะ ตอนนี้เรือก็ กำลังจะค่อยๆเบียดเข้าท่าเรือแล้วนะครับ มีลูกอันนี้นะครับ เป็นตัวกันกระแทกนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับ กัปตันก็จะประกาศนะครับ เวลาที่เรือเทียบท่านะครับ กัปตันก็จะประกาศว่าตอนนี้ถึงที่ไหนนะครับ ตอนนี้ถึงที่ Port of Spain นะครับ เมืองหลวงของ trinidadandtobago แล้วเขาก็จะบอกว่าอากาศเป็นยังไง มีฝนไหมนะครับ แล้วก็ประกาศว่า gangway อยู่ชั้นไหน gangway ก็คือทางออกนะครับ เรา ก็จะต้องลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ ในวันนี้ แล้วเขาก็ประกาศว่าให้เตรียม cruise card ของเรานะครับ ก็คือเปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ อ่าเขาก็จะประกาศว่าคุณต้องกลับมาขึ้นเรือก่อนกี่โมง ซึ่งวันนี้ต้องกลับมาขึ้นเรือก่อนหกโมงครึ่งนั่นแปลว่าหกโมงเนี่ยต้องอยู่บนเรือแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้ gangway ปิดเนี่ยเราก็คือติดค้างอยู่ที่นี่เลยนะครับ เรือเขาไม่รอเรานะครับ เพราะตรงเวลามากนะครับสำหรับโปรแกรมบ่ายวันนี้ของผมนะครับ ก็คือมีนัดตอนบ่ายโมงที่ข้างล่าง แล้วก็ นั่งรถไปนะครับ เพื่อที่จะไปดูนะครับ เขตรักษาพันธุ์นกนะครับ ชื่อว่า caroni นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี อ่าเป็นป่าชายเลนที่เงียบสงบสวยงามนะครับ แล้วเราจะไปหาชมนกที่ชื่อว่า Scarlet Ibis นะครับ เป็นนกที่เขาเรียกว่าเป็นนกประจำชาติของประเทศทรินิแดดนะครับ เราจะไปพายเรือคายักกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นไง แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่การันตีว่าจะเจอสัตว์อะไรยังไงนะครับ นะฮะไฮไลท์มันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ไปชมธรรมชาตินั่นเองนะครับ อ่าเขาบอกไม่รับประกันว่าจะพบเห็นสัตว์ป่าอะไรแค่ไหนก็ตามแต่จังหวะเรา แต่ก็จะเป็นทัวร์ที่เหนื่อยหน่อย แล้วก็เตรียมเสื้อผ้า เตรียมครีมกันแดดดีๆนะฮะเพราะเราต้องอยู่บนเรือคายัก เป็นเวลาสักพักใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากเรือนะครับนี่นะฮะ gangway นะฮะตรงนี้ด้านหลังเขาจะตรวจการ์ดเรานะครับ ตอนนี้ เนี่ยฮะเดินลงมาแล้วนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมี ตอนขากลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเต็นท์แบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเราหิวน้ำเราก็แวะดื่มน้ำตรงนี้ก่อนได้ครับ เนี่ยนะฮะตอนนี้เรามาถึง port แล้วครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับก็คือเป็นรูปของตึกนะฮะบอกว่าเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ของทรินิแดดก็คือตึกเรียงกันเจ็ดตึกสวยๆ ผมไปถ่ายรูปกับรูปจริงมาแล้วฮะอันนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วเขาก็จะมีbackdrop ให้เราถ่ายรูป หลายจุดเลยครับ เพลงมันมากครับนี่ฮะ นะครับ ตอนนี้ผมใส่เสื้อเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ Trinidad and Tobago นะครับ ผมซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ผมมารอบแรกเพื่อเตรียมใส่วันนี้นะครับทีนี้จริงๆ ตรงนี้มีเสื้อสวยๆเยอะฮะเนี่ยครับ เสื้อตัวนี้สวยมากเลยครับ สีม่วง แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวนะครับ และเป็น souvenir shop นะฮะ ก็คือตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือเลยนะครับ ก็จะมีที่ท่องเที่ยวแบบช้อปปิ้งนะครับ เดินเล่นนะฮะในนี้นะครับเนี่ยฮะ มีร้านขาย snack ด้วย เดินเพลินๆได้เลยครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มที่ เนี่ยฮะนี่ก็เป็นเหมือน เอ่อขนม นะครับ ท้องถิ่น จะบอกว่ากล้วยฉาบที่นี่กล้วยฉาบอร่อยมากครับ นี่ฮะแค่เดินช้อปปิ้งตัวนี้ก็เพลินแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากเรือนะครับ เรืออยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เขาจะมีคนรับ ticket เรานะฮะ แล้วก็พาเรามาที่รถ นี่ครับ รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาเราไป พายเรือคายักนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ อีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ Thank you.
Watch yourself.
Yeah, thank you. ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปแล้วนะครับ อยู่บนรถบัสนะครับ ระหว่างนี้ก็ ชมเมืองกันอีกรอบนะครับ สำหรับ Port of Spain นะครับ ประเทศ Trinidad and Tobago นะครับ นี่ฮะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว Caroni Bird Sanctuary นะครับ เรากำลังจะไปดูนกกันนะครับ ใครที่ชอบดูนก ก็มาชมนะครับ ถ้าดูนกแล้วจะไม่นกนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ฮะ เห็นเรือคายักอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ออกกำลังกายแน่นอน เดี๋ยวเราต้องเมื่อยแขนแน่นอนครับ นี่นะครับ ตรงตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ครับ จุดที่เราจะลงเรือคายักนะครับนี่ฮะล่องไปตามแม่น้ำนี้นะฮะป้ายอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะเรืออยู่มีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมครับ ต้องใส่ชูชีพนะครับ อันนี้หมวกกันแดดนะครับ แต่ลองดูนะครับ ผมไม่เคยพายคายักแบบไกลๆ มันจะเมื่อยแค่ไหนไม่รู้นะครับ ไม่ได้ชำนาญด้านการพายเรือคายัก เดี๋ยวคงทำได้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือคายักเรียบร้อยครับ นี่ฮะ มีเรือตามเรามาอีกหลายลำเลยนะครับ นี่นะครับ เราอยู่ท่ามกลางป่าโกงกางนะครับ เนี่ยฮะ ระหว่างทางนี่เราก็อาจจะได้เห็นนกนะครับ เห็นงูหรือจระเข้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้การันตีว่าจะเจอ ผมถามเขาว่าให้พายกี่นาที เขาบอกว่าชั่วโมงครึ่งนะฮะ ตอนนี้อัดครีมกันแดดมาเต็มที่นะครับ ปลอกแขนพร้อมนะครับ พร้อมดำนะครับ ไม่ใช่พร้อมดำ พร้อมป้องกันแดดครับ ไม่พร้อมดำนะฮะ นี่นะฮะ ก็บรรยากาศดีครับ อากาศสดชื่นครับ แดดจะแรงไปหน่อย แต่ว่าอุณหภูมิไม่ได้สูงมาก ลองชมบรรยากาศข้างทางครับ นี่ฮะ นี่ตอนนี้ข้างบนมีนกฮูกสามตัวนะครับ มองเห็นด้วยตาแต่ว่ากล้องนี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ ตอนนี้ก็เห็นนกนะครับ นี่ครับชัดเจนแล้ว บินไปแล้ว โอ้ยบินไปแล้วครับ
อุ้ยรังผึ้งพี่ไปเถอะผึ้งต่อย
อ่า อ่า เจอนกอีกแล้วครับ นี่ฮะ ตรงนี้เราเห็นงูแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็เจองูอีกตัวแล้วนะครับ นี่ฮะ ว้าว งูเยอะจริงๆครับตรงนี้ นี่ครับเจอนกอีกแล้วครับ ตัวกระเปียกเดียวนะฮะ นกอะไรไม่รู้ ว้าว น่ารักจังเลย ยกก้นขึ้นด้วย บินไปแล้ว อันนี้ก็คือผู้ survival นะครับ <laughs> พายคายัก ใช้เวลา เขาบอกชั่วโมงครึ่งก็ตกใจทีแรกก็ว่า เอ๊ะ เขาพายกี่นาที ปกติเคยไปพายทะเลก็แป๊บเดียว แต่นี่คือบอกชั่วโมงครึ่ง โอ้โห เหนื่อยมาก <laughs> อันนี้เรามาอยู่บนเรือแล้วครับ ก็ยังพายกันอยู่เลยครับตอนนี้ เราไม่รู้จะทำคอนเทนต์นี้ดีไหมนะครับ โอ้หมดแรง <laughs> อันนี้มีเขาก็ยิ้มกับเรานะ <laughs> อาจจะมีผู้ชนะเหมือนเรานะ ได้ขึ้นเรือก่อน เนี่ยครับ อันนี้เขามาดูเป็นเหมือนบ้านนะ บ้านเก่าโบราณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งยังไม่ทราบแล้วฝนก็เริ่มโปรยลงมาแล้วครับ วันนี้น่าจะได้หลายแคลอรี่ และตอนนี้เราก็พายเรือมาถึงจุดที่เขาให้พักนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ทิ้งคายักของตัวเองแล้วก็ขึ้นมาบนเรือลำนี้นะครับ ทีแรกนึกว่าต้องพายกลับไปนี่คงจะแบบเหนื่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ล้า และสำคัญคือเราไม่เคยพายเรือเนี่ย มันจะเกร็งตรงตรงหน้าขาตรงนี้ครับ เพราะว่าตัวเราจะต้องก้มไปข้างหน้า มันก็จะเมื่อยๆนะฮะ แต่ไอ้ตรงแขนเองเนี่ยอาจจะพอไหวนะฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้ทุกคนก็ขึ้นเรือแล้วครับ นี่ครับ นกฟลามิงโก้นะครับ ว้าว ถ้าเขาให้เราพายเรือมา ตรงนี้คงจะหมดแรงเป็นแน่แท้นะ <laughs> แค่นี้ก็แบบเมื่อยขามากแล้วต้องพายมาตรงนี้ดูความกว้างของแม่น้ำซะก่อน เข้าใจแล้วเขาทำไมให้เราขึ้นเรือนะฮะ นี่ครับ นกฟลามิงโก้เนี่ยนะครับ เป็นนกที่ กินพวกสาหร่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่มีสาหร่ายสีชมพูเยอะนะครับ สีของนกก็จะกลายเป็นสีชมพูนะฮะ จริงๆแล้วนกมีสีขาวนะครับ บางทีจะเห็นบางที่เนี่ยในแถบแอฟริกาเนี่ยสีชมพูมากๆเลยนะครับ ตรงนู้นมีอีกฝูงหนึ่งนะครับนี่ฮะ ว้าว เต็มเลยครับ ตอนนี้เราก็ล่องเรือนะครับ ชมป่าโกงกางนะครับ หลังจากที่พายคายักมาระยะหนึ่งก็มานั่งบนเรือรู้สึกชิลขึ้นมามากครับ เราจะเห็นนกสี ส้มๆแดงๆนะฮะ เป็นนกประจำชาติเขานะครับ คือสีสวยมากเลยนะฮะ เป็นคล้ายๆหน้าตาเหมือนนกกระสา นะฮะ แต่ว่ามันสีแดง แดงสด ถ้ามองในป่านี่เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเขื่อนกั้นน้ำนะครับ ในอดีตนะครับ ถ้าน้ำ ขึ้นนะครับ น้ำทะเลขึ้นเนี่ย มันก็จะปิดนะฮะ เพื่อไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้าไปนะครับ ถ้าน้ำทะเลลงนะครับ มันก็จะปล่อยน้ำจืดลงมา โอ้โห เราพายเรือมาไกลใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เออเป็นชั่วโมงนะครับ ไม่เคยพายคายักไกลขนาดนี้มาก่อนนะครับ เนี่ยนะนั่งเรือกลับยังไม่ถึงเลยครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้วนะครับ พายเรือไปนั่งเรือกลับนะฮะ นี่นะครับ เหนื่อยใช้ได้ครับ เป็นการออกกำลังกายที่ ถือว่าเบิร์นแคลอรี่นะครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นเรือเรียบร้อย สนุกครับ ตอนนี้ รถเราก็กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ เนี่ยหลังอาคารนี้ใหญ่ๆก็คือเรือของเรานั่นเองนะครับ เรามีเวลาอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้ขึ้นเรือก่อนเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะมาถึงก็สี่โมงหน่อยๆเองนะครับ มีเวลาเดินเล่น craft market นิดหน่อยฮะ และตอนนี้นะครับรถก็กลับมาถึงท่าเรือเรียบร้อยนะครับ ก็เต็มอิ่มแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ กับการไปพายเรือคายักนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่พายเรือคายักแบบไกลๆแบบนี้เป็นชั่วโมงนะครับ เมื่อยเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราพายไปได้ไกลมากๆนะครับ เราก็ได้ไปดู เขตอนุรักษ์พันธุ์นกนะครับที่ชื่อว่า caroni นะครับ ส่วนนกเนี่ยชื่อว่า Scarlet Ibis นะครับ เป็นนกที่เขาเรียกว่าเป็นนกประจำถิ่นนะครับ นกประจำชาติของประเทศ trinidadandtobago นะครับ เป็นนกสีส้มแดงสวยมากๆอยู่ในป่านะครับ แล้วก็เรายังได้เห็นงู เห็นนกอื่นๆอีกนะครับ สวยงามมากครับ และยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงกว่า อ่า ยังไม่จำเป็นต้องขึ้นเรือ เพราะเรือเนี่ยจะขึ้นตอนหกโมงกว่า อุ้ยฝนตกมาพอดีนะฮะ แล้วยังมีเวลาในการชมเนี่ย craft market ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับ souvenir สวยๆเยอะเลยนะครับ แล้วผมซื้อไปบ้างแล้วนะฮะ และนี่นะครับเขาก็ เป็นเอ่อเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แต่เขาเอาไส้ในมันออก แล้วก็เอาสำลีใส่ข้างใน แล้วก็ใส่น้ำหอม ดมมากลิ่นเหมือนยาดม ขึ้นกับว่าเราจะใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรนะครับ หอมดีครับ นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นฝาที่ทำจาก ผลคาราบับนะฮะ คาราบับก็คือแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งแต่ว่าเขาเอามาแกะ นะฮะ อันนี้ไว้สำหรับแบบ ดื่มน้ำนะฮะ แปลกดีครับ So how much like this? อันนี้ สิบดอลลาร์นะครับ สิบเหรียญ ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับทำจากผลไม้อันนี้นะฮะ คาราบับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ด้านข้างเรือนะครับ นี่นะฮะเรือไม่ใหญ่แน่นะวินะครับนี่ฮะโอ้โห อันนี้คือชั้นล่างสุดนะครับลองมองเข้าไปข้างบนครับปื๊ด นะฮะเราอยู่ห้องบนนู่นเลยครับ ห้องผมนะครับ อ่าเราจะเห็นขอบ เรือที่มันยื่นออกมา ตรงนั้นคือใต้ห้องนั่นคือห้องที่พักเลยฮะ ดูความใหญ่ของเรือครับ นี่นะครับนกที่เราไปดูมานะฮะ Scarlet Ibis นะครับ สัญลักษณ์ของประเทศทรินิแดดนะฮะ ตอนนี้คนก็ทยอยขึ้นเรือกันแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงสี่สิบนะครับ เรายังเหลือเวลาอีกแบบชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศนะครับ ยามเริ่มเริ่มจะค่ำนะครับ ของประเทศ trinidadandtobago ครับ ตอนนี้ด้านนอกยังเปิดเพลงอยู่เลยนะครับ เนี่ยฮะ ว้าว อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงสิบนาทีนะครับ หกโมงครึ่งเขาก็จะปิด ประตูแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ได้เวลาทานอาหารเย็นแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำสวยงามนะครับ มองจากด้านบนเรือนะครับ สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะครับ ผมจองไว้ที่ อิซุมินะครับ Asian Cuisine นะครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่ฮะ ว้าว เกี๊ยวนะครับ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ อืม ซุปหอมอร่อยมากเลยครับ นี่นะฮะ เกี๊ยวนะครับ นี่ครับ อืม
On the weekends, you go to town. You, you
เมนูต่อไปนะครับ นี่ฮะ เป็นแซลมอนโรลสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ครับซาซิมินะฮะ ก็มีปลาต่างๆนะครับ กุ้งนะครับ อันนี้เราก็มากินอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศ trinidadandtobago นะครับ ไปลองชิมนี่สักชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ปะปะ ดูซิจะเหมือนอาหารญี่ปุ่นบ้านเราไหม อืม อร่อยใช่ครับ
Take out.
เวลามาบนเรือเนี่ย <coughs> เราจะเบื่ออาหารแบบฝรั่งไปเลย เราจะโหยหาอาหารญี่ปุ่นเงี้ย อาหารไทยอย่างเงี้ยนะครับ ได้มาสลับทานอาหารญี่ปุ่นบ้างก็ดีครับ ก็นี่ครับ บีฟเทอริยากินะครับ ลองชิมเนี่ยฮะ อืม อันนี้อร่อย และขนมหวานนะครับ นี่นะครับ ไอศครีมโมจินะครับ ลองชิมนะ รสไหนดี รสนี้นะครับ ช็อกโกแลตนะครับ ว้าว เหมือนช็อกโกแลตลาวาเลยครับ ว้าว อืม ไอศครีมเข้มข้น หอมช็อกโกแลตนะครับ ข้างนอกนุ่มครับ สำหรับโปรแกรมโชว์วันนี้นะครับ นี่ครับ Broadway Melody นะครับ จะเป็น Piano Man นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันตอนนี้ คนก็เริ่มมานั่งรอกันแล้วนะครับ นี่ฮะ ที่นั่งน่าจะใกล้เต็ม เพราะดูเหมือนคน อ่า อยากมาชมกันเยอะนะครับ
Just to name a few of them, let's say Ray Charles, Elton John, Stevie Wonder, and of course, Piano Man himself, Billy Joel, right? So it's a beautiful show for all of you.
Watching anybody make the same mistakes I made. She's a real nice girl and she's always there for you. You are the apple of my eye. Forever you'll stay in my heart. For your friends to open, this girl's too young to be singing the blues.
I read some magazines about those high class ladies down in New Orleans.
ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ